2008 นะครับ Honda Accord G8 ของน้องวิทย์ น้องก็มาหาผมนะครับให้ตรวจเช็คเชิงลึก รถไม่ได้มีปัญหาอะไรหมายถึงว่า รถไม่ได้มีปัญหา ไฟอะไรต่างๆโชว์หน้าจอที่ผิดปกติเพียงแต่ว่าน้องก็อยากให้ผมตรวจเช็คเพื่อความสบายใจนะครับ Accord G8 ปี 2008 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง R20 นะครับ R20 รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ติดแก๊สด้วย คือเน้นประหยัด โดยรวมรถน้องก็โอเคนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคเลย มี ผมตรวจเช็คเรามีค่า error ตอนน้องเขาเปลี่ยนแบตเตอรี่ คือแบตเตอรี่ลูกเก่านี่มันอ่อนกำลังไม่พอ มันเลยฟ้องว่า ไอตัว VSA ตัว Modulator VSA มีปัญหานะครับ มีปัญหาเกิดจาก กำลังไฟของแบตเตอรี่ลูกเก่าไม่พอ แค่นั้นเอง นอกนั้นรถน้องเขาถือว่าโอเคนะครับ ใครที่ใช้ Accord G8 R20 นะครับ ตัวนี้ R20A เครื่อง 2004 สิ่งหนึ่งที่ผมมักจะเตือนมาพูด บอกน้องๆเสมอคือกรองน้ำเกียร์ลูกนอก อยู่นี่นะครับ ผมแนะนำเข้าศูนย์ <coughs> ก็ให้ศูนย์ทำการตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำเครื่องน้ำเกียร์แล้วบอกให้เปลี่ยนกรองน้ำเกียร์ของลูกนอกให้หน่อยเท่านั้นเองครับผมนะ ไม่กี่ร้อยบาทวิทย์นะ ก <coughs> รองลูกนี้ 700-800 บาทได้มั้ยนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหา ก็หัวเทียนก็ แนะนำก็แสนกิโลนะครับ ก็แสนกิโลก็เปลี่ยนใหม่ซะ ส่วนคอยก็ยังน่าจะยังโอเคอยู่ หัวฉีดก็อาจจะต้องขยันล้างหน่อยล้างโดยการเติมหัวเชื้อในถังน้ำมันก็ได้นะครับ หรือ ไปที่ร้านล้างหัวฉีด ให้เขาถอดล้างกับเครื่องมือก็ได้นะครับ ที่ผมแนะนำให้ล้างหัวฉีดเพราะว่าส่วนหนึ่งบ้านเราน้ำมันจะไม่ค่อยสะอาดเท่าที่ควรนะครับ ก็ผมเองก็เคยเจอที่ตัวเองแหละ ก็ไอ้ HRV ของผมเนี่ยแหละ นะครับเติมน้ำมันวันนั้นฝนตกด้วย นะครับ ก็ เช็คโค้ดออกมาบอกว่าเป็นที่น้ำมันเชื้อเพลิง ก็เลยได้บทเรียนด้วยตัวเอง อย่างอื่นที่พี่ถือว่าโอเควิทย์
ครับพี่
นะครับ ปั๊มก็โอเคอยู่นะครับ ปั๊ม VSA ถ้าน้องๆ ถ้าปั๊ม VSA ตัวนี้มีปัญหานะครับ <coughs> ถ้ามันมีปัญหาเนี่ยมันจะขึ้นไฟเบรก ไฟพวงมาลัยอย่างเงี้ย ไฟ VSA ตัวลื่นเท่าไหร่อย่างเงี้ย ก็ ทำการตรวจเช็ค ตัวใหญ่เป็นที่ปั๊มตัวนี้ ถ้าเบิกใหม่ก็แพงหน่อย แต่ว่ามีคนซ่อมได้ก็หลักพันบาทนะครับ โดยรวมถือโอเค ผมแซมนะครับ ถ้าน้องๆท่านใด มีรถ อยากให้ผมตรวจเช็คอย่างนี้ก็ได้นะครับ มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย นั่นเอง แต่สามารถบอกได้ว่าอะไรคืออะไร หมายถึงว่าสิ่งไหนจะต้องระวัง สิ่งไหนมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยอย่างคันนี้ของน้องก็ถือว่าโอเคนะครับ ด้วยอายุรถขนาดนี้ มีปัญหานิดเดียวเอง ตอนที่ไฟมันอ่อน แบตเตอรี่อ่อน นอกนั้นแจ๋วนะครับ โอเคนะวินนะสวัสดีนะครับสวัสดี ผมแซมสวัสดีนะครับ